รักนี้ลงล็อกบทที่ 12 เฮียขาทำไมช้าแบบนี้ หลังจากริปองลากตัวโกศินเข้าไปคุยแบบส่วนตัวในห้องฝึกของสาวๆ ชายหนุ่มช่างตื้อก็หายหน้าไปเลยไม่ได้กลับมาออกกำลังกายที่นี่อีกทำให้ผู้จัดการสาวโล่งใจที่กำจัดผู้ไม่พึงประสงค์ออกไปจากชีวิตได้ แม้วินจะไม่ถามสักคำว่าริปองทำอย่างไรแต่หญิงสาวเป็นฝ่ายเล่าเองอย่างหมดเปลือกว่าได้บอกชัดเจนไปแล้วว่าเธอกำลังจะแต่งงานพร้อมยื่นแหวนมั่นและภาพถ่ายเรือนหอเป็นหลักฐาน ปองจัดการไล่ตัวมารไปได้แล้วยอมเรียกเฮียยอมแทนตัวปองแล้วทำไมยังต้องถูกลงโทษอีกเนี่ย คนที่โดนบังคับให้ลงอ่างไปอาบน้ำถูหลังให้ว่าที่สามีติดกันมาเป็นวันที่สองตัดพ้อ เพราะปองสัญญาแล้วว่าจะทำทุกอย่างที่เฮียต้องการ วินยิ้มกริ่มทำเสียงเลียนแบบคำสัญญาของแฟนสาวเมื่อ2 วันก่อน แต่เนี่ยมันสัญญาทาสชัดๆเมื่อยแล้วไม่เอาแล้ว คนที่ชักขี้เกียจแกล้งโมโหกลบเกลื่อนแล้วลุกพรวดขึ้นจากอ่างอาบน้ำเมื่อยเหรอมางั้นเดี๋ยวเฮียนวดให้ปองเอง วินลุกตามมาอย่างรวดเร็วลากร่างบางกว่าเข้าไปยังคอกอาบน้ำแล้วรีบเปิดน้ำล้างฟองสบู่ออกอย่างรวดเร็วไม่สนใจคนที่พยายามจะประท้วง ไม่อาบแล้วปล่อยได้แล้วตัวซีดหมดแล้วเนี่ย ประท้วงก็แล้วบ่นก็แล้วแต่คนทำตัวเป็นเจ้านายก็ยังไม่ยอมปล่อยแถมยังใช้ผ้าเช็ดตัวห่อร่างทาสสาวแล้วแบกไปวางบนเตียงนอน เมื่อแผ่นหลังแตะเตียงเย็นๆริปองก็พลิกตัวเพื่อจะลุกขึ้นไปแต่งตัวแต่กลับถูกร่างใหญ่กว่าล็อกไว้ไม่ยอมปล่อย ปองเมื่อยไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเฮียนวดให้นะ รับรองหายเมื่อยแน่ๆเห็นคำสัญญาในดวงตาเรียวและเจ้าเล่ห์นั้นแล้วริปองถึงกับสะท้านมั่นใจว่าเธอคงจะข้ามพ้นความเมื่อยนั่นไปถึงจุดที่หนักกว่านั้นมาก เช้านี้แม่สาวห้าวตื่นนอนอย่างสดชื่นเพราะได้นอนเต็มอิ่ม แม้จะเหงานิดหน่อยเพราะหมอนข้างมีชีวิตจำต้องเดินทางกลับบ้านไปทำธุระสำคัญ เธอพ้นจากหน้าที่ผู้จัดการเฮลท์คลับแล้วมีเวลาว่างอีกสัปดาห์หนึ่งเพื่อเตรียมตัวเดินทางไปแต่งงานที่บ้านเกิดของวิน งานนี้บ้านของเจ้าบ่าวที่มีกิจการขนส่งจะจัดรถปรับอากาศ2ชั้นแบบ VIP มารับแขกจากกรุงเทพเดินทางไปร่วมงานและเหมารีสอร์ทหรูริมแม่น้ำเพื่อใช้เป็นที่พักรับรองแขก วันนี้ภัทรพลเพื่อนสนิทตั้งแต่วัยเด็กมาค้างคืนที่ค่ายบัลลังก์ทองมาฟิตร่างกายอย่างเร่งด่วนเพื่อเตรียมถ่ายแบบเซตใหญ่ ริปองที่ไม่ได้เจอเพื่อนสนิทมาพักหนึ่งแล้วจึงถือโอกาสกลับไปนอนบ้านและเยี่ยมเพื่อนในคราวเดียวกัน หญิงสาวสังเกตว่ามีรถ BMW สีขาวคล้ายรถของโกศินทร์ขับตามเธอมาระยะหนึ่งแล้วแต่คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญจนกระทั่งเธอเลี้ยวรถเข้าในซอยเปลี่ยวที่เป็นทางลัดไปยังค่ายมวยบัลลังก์ทอง จู่ๆก็มีมอเตอร์ไซค์วิบากคันโตขับแซงขึ้นไปแล้วเบรกจนรถปัดขวางหน้ารถไว้ส่วนรถที่ตามหลังก็จอดประชิดจนเธอไม่มีทางขับหนีได้ คนขี่มอเตอร์ไซค์ที่สวมหมวกกันน็อกเต็มใบจนมองเห็นหน้าตาไม่ชัดชักปืนที่เหน็บไว้ตรงเอวออกมาแล้วเล็งมาที่เธอ ริปองก้มหลบโดยสัญชาตญาณรีบคว้ากระเป๋าสะพายมาไว้กับตัว มองจากกระจกข้างเธอเห็นผู้ชายสองคนรูปร่างสันทัดสวมหมวกไหมพรมปิดหน้าก้าวลงมาจากรถยนต์คันหลัง ทั้งคู่แยกกันเดินตรงมาที่ประตูสองด้านพร้อมเล็งปืนมาที่รถตลอด เธอยอมเปิดประตูตามที่คนร้ายชี้บอกแล้วก้าวลงจากรถ กระเป๋าสะพายไหล่ถูกกระชากออกไปปืนขนาดจิ๋วที่วินหาไว้ให้พร้อมจัดการเรื่องใบอนุญาตในฐานะผู้บริหารบริษัทรักษาความปลอดภัยอยู่ในนั้นด้วย ในตัวเธอจึงมีเพียงนาฬิกาข้อมือแบบสปอร์ตติดตัวอยู่เพียงเรือนเดียว ริปองโล่งใจที่ไม่ได้ถูกยิงทิ้งกลางซอยเปลี่ยวแต่คนร้ายใช้ปืนจี้ให้เธอเดินไปที่รถ แม่สาวห้าวมองที่ดินว่างเปล่าบริเวณนั้นแล้วถอดใจเพราะมันโล่งเกินไปจนไม่มีที่กำบัง ถ้ามีคนร้ายเพียงคนเดียวต่อให้มีอาวุธปืนเธอเชื่อว่าจะจัดการได้แต่นี่มีถึง3คนกับปืน3กระบอกและที่ดินโล่งๆเลยจำยอมขึ้นรถไปกับคนร้าย พวกมันบังคับให้เธอขึ้นนั่งหลังพวงมาลัยรถ BM สีขาวโดยมีคนร้ายคนหนึ่งนั่งข้างๆใช้เสื้อคลุมบังปืนที่จ่อตรงมาที่เธอไว้เพื่อสั่งการให้ขับรถไปยังที่หมาย โดยมีรถมอเตอร์ไซค์วิบากขับตามประกบมาตลอดทาง ส่วนคนร้ายอีกคนก้าวขึ้นไปขับรถของเธอย้อนกลับไปทางที่เธอมา ริปองถอนใจเพราะในรถนั้นวินติดอุปกรณ์ติดตามไว้หากเป็นเช่นนี้อาจทำให้แฟนหนุ่มของเธอหลงทางอีกนานกว่าจะหาเธอพบ ระหว่างขับรถไปยังเส้นทางที่คนร้ายบอกริปองก็นึกได้ว่าเธอยังมีตัวช่วยอีกหนึ่งอย่างติดตัวอยู่ สัญญาณขอความช่วยเหลือดังขึ้นที่แอปพลิเคชันของบริษัทรักษาความปลอดภัยที่วินและน้องชายร่วมกันตั้งขึ้นทำให้หนุ่มหน้าหยกตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าปั๊มน้ำมัน สัญญาณที่ว่ามาจากริปองซึ่งจะกดก็ต่อเมื่อประสบเหตุร้ายแบบที่ไม่สามารถโทรศัพท์แจ้งข่าวได้ ขณะกำลังรื้อค้นอุปกรณ์เพื่อต่อเชื่อมหาข้อมูลเพิ่มน้องชายของเขาก็โทรเข้ามา เฮียถึงไหนแล้วผมระดมคนออกตามมาแล้วนะเรียกไอ้บูมมาขับรถให้เป็นพิเศษอีกสักชั่วโมงครึ่งผมคงไปถึง นี่แสดงว่าน้องชายเขาเห็นสัญญาณขอความช่วยเหลือนั่นเช่นกันและดำเนินการได้ว่องไวสมกับที่ทำธุรกิจด้านนี้ ส่วนเจ้าบูมนั้นคือเพื่อนสนิทของน้องที่เป็นนักแข่งรถมืออาชีพ ได้หมอนั่นมาขับรถให้อีกพักเดียวทีมของน้องชายเขาคงมาถึง แต่ที่น่าแปลกก็คือรถของพี่สะใภ้ไปทางนึงแต่ตัวไปอีกทางผมก็เลยแบ่งคนเป็นสองทีมให้ไอ้ยักษ์มันตามรถส่วนผมจะตามไปสมทบกับเฮีย ขอบใจมากนะตีน้อยถือโอกาสฝึกงานเด็กใหม่ไปด้วยในตัวเลยก็แล้วกัน พี่ปองเขาแกร่งพอตัวถ้าคนร้ายอ่อนๆคงจัดการเองได้ระดับหนึ่ง ถึงปากจะบอกน้องชายไปแบบนั้นแต่ในใจกลับหนักอึ้งเขารู้ดีทีเดียวว่าต่อให้คนร้ายจะมืออ่อนจริงแต่มีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้วันนี้เขาห่วงเจ้าสาวของเขาสุดหัวใจ หนุ่มหน้าหยกยังส่งภาพรถยนต์ของโกศินทร์ที่เขาเคยถ่ายเก็บไว้รวมทั้งชื่อนามสกุลไปยังน้องชายเพื่อให้ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมเพราะสังหรณ์ใจว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเกี่ยวพันกับอดีตของคนรัก ริปองสูดลมหายใจเข้าลึกเพื่อควบคุมสติ ตาเหลือบมองสองข้างทางเพื่อทบทวนว่ากำลังถูกบังคับให้ขับรถไปที่ไหน เธอใจชื้นขึ้นเมื่อคนร้ายสั่งให้ขับมาถึงโรงงานร้างที่อยู่ห่างจากค่ายมวยบัลลังก์ทองแค่ไม่กี่ร้อยเมตร แสดงว่าคนร้ายพวกนี้ไม่มีข้อมูลของเธอมาก่อนแถมมันยังไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์แต่ต้องการนำตัวเธอมาด้วยเหตุผลอะไรสักอย่าง หรือนี่จะเป็นฝีมือของโกศินทร์ ริปองเหลือบมองนาฬิกาข้อมืออีกครั้งยังไม่เห็นจุดสีแดงใดๆบนหน้าปัดเธอคงต้องพยายามด้วยตัวเองไปก่อน โชคดีที่สัญญาณขอความช่วยเหลือดังขึ้นเมื่อเขาอยู่ห่างออกไปเพียงแค่ไม่ถึง100 กิโลเมตรวินพยายามควบคุมอารมณ์และขับรถเร็วที่สุดเท่าที่กฎหมายกำหนดไว้ซึ่งช้ากว่าใจของเขาที่โลดแล่นไปถึงริปองแล้ว แม้จะเป็นเหตุฉุกเฉินและมีเส้นสายอยู่ในระดับหนึ่งแต่เขายังไม่อยากเสียเวลาไปกับการเจรจาใดๆตอนนี้สัญญาณทั้งสองที่หยุดลงไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วเขาตรวจสัญญาณจากนาฬิกาข้อมือเป็นลำดับแรกเพราะเชื่อว่าดวงใจของเขาน่าจะอยู่ที่นี่ เห็นแล้วใจชื้นเพราะจุดนั้นอยู่ห่างจากค่ายมวยบัลลังก์ทองไม่กี่ร้อยเมตร วินต่อสายหาพี่ชายคนโตของริปองทันทีเมื่อปราณกดรับวินก็รีบพูดอย่างรวบรัด พี่ปราณครับปองกดสัญญาณขอความช่วยเหลือมาอยู่ห่างจากค่ายไม่กี่ร้อยเมตรผมจะส่งพิกัดไปให้รบกวนพี่ไปดูปองได้ไหมครับผมใกล้ถึงแล้วแต่พี่น่าจะไปได้เร็วกว่า พี่ชายคนโตของริปองรับคำโดยไม่ถามอะไรมากเพราะพอจะทราบเกี่ยวกับธุรกิจรักษาความปลอดภัยและอารักขาบุคคลสำคัญที่วินทำร่วมกับน้องชายอยู่บ้าง เมื่อรถของวินเข้าไปใกล้พิกัดที่เครื่องมือติดตามตัวระบุไว้ซึ่งเป็นโกดังร้างเขานำรถไปซ่อนไว้ในป่าห่างออกไปไม่มากนัก แล้วส่งข้อความหาปราณซึ่งฝ่ายนั้นก็ตอบกลับมารวดเร็วทันใจพักเดียววินก็ตามไปสมทบ ปราณไม่ได้มาคนเดียวแต่มีครูยงและฝาแฝดทองหยิบทองหยอดตามมาด้วย พี่มาถึงยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวอะไรเลย ปราณรีบบอก โกดังเนี้ยมันร้างมานานแล้ว ครูยงซึ่งมีพื้นเพอยู่แถวนั้นเอ่ยเสริม เท่าที่พี่จำได้เจ้าของโดนฟ้องล้มละลายขายทอดตลาดก็ไม่มีใครเอามันก็เลยถูกทิ้งร้างๆอยู่แบบนี้ วินรีบส่งพิกัดภาพถ่ายของโกดังเพื่อขอให้น้องชายช่วยหาข้อมูลเพิ่ม ผมส่งข้อมูลให้น้องแล้วให้ช่วยเช็คให้ ใครพาตัวปองมาแล้วมันพามาทำไมกัน ทายาทค่ายมวยบัลลังก์ทองสงสัย คนร้ายต้องมีหลายคนแล้วก็มีอาวุธเพราะถ้าแค่คนเดียวอ่ะพี่ปองสู้ได้แน่ๆ หนึ่งในฝาแฝดวิเคราะห์ ผมกดสัญญาณให้ปองรู้ว่าผมมาช่วยแล้ว วินบอก พี่บอกปรัดแล้วเดี๋ยวน้องคงประสานตำรวจให้ ปราณหมายถึงน้องชายคนรองซึ่งรับราชการตำรวจอยู่ในหน่วยอรินทราช เราควรแยกกันเป็นสองกลุ่มแอบเข้าไปสำรวจด้านในคนละด้านเพราะยังไม่รู้ว่าพวกมันมีกี่คนแล้วปองอยู่ตรงไหนกันแน่เจออะไรแล้วค่อยส่งข้อความแจ้งอีกฝ่าย เมื่อตกลงกันได้แล้ววินกับครูยงก็ลอบเข้าไปในโกดังใหญ่ทางด้านซ้ายส่วนปราและฝาแฝดลอบเข้าไปยังเรือนแถวทรุดโทรมที่อยู่ด้านขวา ภายในห้องมืดๆที่อับชื้นและมีฝุ่นเครอะริปองที่สลัดคราบสาวห้าวกลายเป็นหญิงสาวผู้ตื่นกลัวจนคนร้ายยอมให้นั่งอย่างสบายบนเก้าอี้ตัวเดียวที่มีอยู่ในห้องโดยไม่ถูกพันธนาการใดๆก้มมองจุดสีแดงบนหน้าปัดนาฬิกาข้อมือแล้วลอบยิ้ม ในที่สุดก็มาช่วยเสียทีถ้าเจอหน้ากันนอกจากจะจูบปากแดงๆนั่นแล้วเธอจะกระซิบถามเขาด้วยว่า เฮียขาทำไมช้าแบบนี้ รักนี้ลงล็อกบทที่13แค่นั่งสวยๆรอสามีมาช่วยก็พอ วินและครูยงลอบเข้าไปในโกดังใหญ่ที่มีข้าวของกองระเกะระกะ ในห้องโถงกว้างเพดานสูงไม่มีใครอยู่เลยแต่ที่มุมด้านในสุดมีบันไดไม้ทอดขึ้นไปยังชั้นลอยเท่าที่กะด้วยสายตามีห้องขนาดใหญ่อยู่เพียงห้องเดียว ผมขึ้นไปดูด้านบนให้ ครูมวยอาสา วินพยักหน้ารับแล้วค่อยๆลัดเลาะลึกเข้าไปด้านในเขาพบว่ายังมีห้องขนาดเล็กเรียงรายอยู่อีกหลายห้องทุกห้องคล้องกุญแจดอกใหญ่ไว้ แต่มีเพียงห้องเดียวเท่านั้นที่กุญแจยังใหม่ ยิ่งเดินเข้าไปใกล้จุดสีแดงของเขาและจุดสีเขียวของริปองก็เกือบจะซ้อนทับกัน วินหายใจเข้าลึกขณะเตรียมจะเข้าไปตรวจดูก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากอีกด้านเขาจึงรีบหลบหลังไม้กองใหญ่ระเกะระกะ รออยู่พักจนเสียงฝีเท้าเงียบหายไปก็ยังไม่ปรากฏว่ามีใครเดินมาทางด้านนี้ ครูยงส่งข้อความมาว่าไม่พบอะไรที่ห้องบนชั้นสอง ส่วนทีมของปราณยังคงค้นหาอยู่อีกฟากหนึ่งของโรงงาน สุดที่รักของเขาอยู่ที่ไหนกันแน่หรือคนร้ายจะรู้แล้วถอดนาฬิกาเรือนนั้นออกเพื่อลวงให้คนมาช่วยหลงทางอะไรอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ริปองสังเกตว่าห้องที่เธอถูกนำตัวเข้ามา มีประตูทางออกสองด้าน บานหนึ่งอยู่ด้านหลังเก้าอี้ที่เธอนั่งดูเหมือนจะถูกล็อกไว้จากด้านนอก และอีกด้านที่อยู่ตรงข้ามก็คือที่ที่คนร้ายพาเธอเข้ามาแล้วมันก็นั่งขวางไว้ หลังจากนั่งนิ่งทำตัวเรียบร้อยสงบปากสงบคำตามที่คนร้ายขู่อยู่เป็นชั่วโมง ริปองก็เริ่มทนไม่ไหว เธอรู้จากสัญญาณในนาฬิการุ่นพิเศษที่ข้อมือว่าวินมาถึงแล้วและอาจจะอยู่ห่างเพียงแค่ฝาห้องกั้น ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องหาทางออกจากห้องนี้ พี่จ๋าที่นี่มีห้องน้ำไหมฉันปวดท้องจนจะทนไม่ไหวแล้ว สาวห้าวลอบยิ้มเมื่อเห็นคนร้ายที่นั่งสับประงกสะดุ้งเฮือกทำหน้าตาเลิกลักส่วนอีกคนหันมาถอนหายใจใส่เธอ คงต้องระวังเจ้าคนนี้เพราะท่าทางหน่วยก้านจะดีกว่าอีกคน ไม่มี มันหันมาตะคอก อ้าวเราจะทำไงดีล่ะพี่ทนมาเป็นชั่วโมงจะลาดอยู่แล้วนะ ริปองแซงโอดครวญ ทนไปก่อน คนร้ายที่ท่าทางฉลาดกว่าหันมาตะคอกอีกตายังจ้องโทรศัพท์ราวกับรอให้มันดังขึ้น นายยังไม่โทรมาอีกเหรอพี่ ลูกน้องที่เตี้ยล่ำกว่าถาม ริปองหูผึ่งรอฟังข้อมูลที่อาจจะหลุดออกมาจากปากคนร้ายเพราะจนถึงบัดนี้ไม่ว่าเธอจะเพียรถามเท่าไหร่พวกมันก็ไม่ยอมเปิดปากว่าจับตัวมาทำไม หุบปากไม่ต้องถามอะไรทั้งนั้น ตาวาวที่มองเห็นผ่านช่องหมวกไหมพรมเหลือบมามองเธออย่างระแวง ริปองแซงทำท่างอตัวหลบสายตาเหมือนหวาดกลัวสุดขีดตายังจ้องปืนในมือของคนร้ายทั้งคู่ ถ้ามันมีแค่มีดก็น่าจะลองสู้ดูสักตั้งเพราะส่วนสูงใกล้เคียงกัน แม้มันจะล่ำกว่าเพราะเป็นผู้ชายแต่เธอมีความว่องไวและฝึกฝนการต่อสู้มายาวนาน แต่ก็นั่นแหละมันยังมีเหตุผลสำคัญที่ริปองคิดว่าเธอควรจะนั่งสวยๆแล้วรอให้สามีมาช่วยจะดีกว่า ใช่แล้ววันนี้เป็นวันดีที่เธออยากจะเรียกวินว่าสามี แต่จะนั่งรอเฉยๆคงไม่ดีต้องช่วยสร้างโอกาสสักเล็กน้อย ริปองลุกพรวดขึ้นอย่างแรงจนเก้าอี้หงายไปกระแทกประตูด้านหลัง หวังเหลือเกินว่าวินอาจจะอยู่ตรงนั้นกำลังหาทางเข้ามาถึงตัวเธอ นอกจากใช้กำลังแล้วเธอยังร่ำร้องเสียงดัง โอ้ยไม่ไหวแล้วพี่จะลาดอยู่แล้วขอไปห้องน้ำหน่อยเถอะฉันน่ะเป็นแค่ผู้หญิงตัวบางกว่าพี่อาวุธอะไรก็ไม่มีจะหนีไปไหนได้ ไอ้ตัวหัวหน้ามันถอนหายใจเฮือกแล้วบุ้ยหน้าไปอย่างลูกน้องเจ้าคนตัวเตี้ยกว่าลุกขึ้นมาจับแขนเธอแล้วใช้ปืนจี้ดันให้เดินออกจากห้อง สาวห้าวเดินไปจนใกล้ถึงประตูแล้วแซงสะดุดถลาไปด้านหน้า มือสองข้างกระแทกประตูดังโครมแถมยังส่งเสียงกรีดร้องวีดไว้ โอ้ยจะส่งเสียงดังทำไมวะหนวกหู ไอ้ตัวหัวหน้าลุกขึ้นถีบประตูโครม ตัวประกันแกล้งกรีดร้องเสียงดังอีกรอบแล้วหลบไปอยู่หลังคนที่จับแขนเธอไว้ทำเนื้อตัวสั่นตอนที่ขยับเป็นฝ่ายเกาะกุมคนถือปืนไว้แทนแบบเนียนๆพี่คนนั้นน่ากลัวมากไม่เห็นใจดีเหมือนพี่ชายเลย พูดจบก็ลอบยิ้มเมื่อเห็นไอ้คนตัวเตี้ยมันทำท่าผึ่งขึ้นและเหมือนจะยิ้มอยู่ใต้หน้ากากไหมพรม ไปเถอะพี่จ๋าจะทนไม่ไหวแล้วจะลาดอยู่แล้วเนี่ย คนร้ายไม่รู้ตัวเลยว่าตอนนี้ริปองเป็นฝ่ายจับแขนมันไว้แทนและลากเดินออกไปนอกห้อง หญิงสาวเหลียวมองไปด้านหลังเห็นคนร้ายอีกคนก้มลงมองโทรศัพท์และยกขึ้นรับสาย จึงแซงสะดุดอีกรอบและใช้แรงมหาศาลเกินหญิงกระชากคนที่เดินตามมาเซมากระแทกเข้ากับเสาเหล็กต้นใหญ่ น่าเสียดายที่แรงกระชากไม่พอให้ปืนหลุดออก หญิงสาวจึงต้องใช้อีกทางเลือกคือพุ่งตัวไปหลบหลังกองวัสดุที่มีผ้าใบฝุ่นเครอะคลุมไว้แทน เฮ้ย เจ้าเล่ห์นั่นละมึง มันตะโกนแล้วเล็งปืนแต่ไม่ทันได้ยิงออกก็ถูกเท้าในรองเท้าหนังกลับแบรนด์เนมราคาเรือนหมื่นเตะจนปืนหลุดกระเด็นเข้าไปใต้กองของรกๆคนร้ายอีกคนได้ยินเสียงเอะอะจึงยิงปืนเข้าใส่ วินจึงต้องก้มตัวหลบแล้วยิงตอบโต้ เจ้าคนเตี้ยล่ำที่ตอนนี้ไม่มีปืนแล้วพุ่งตามเธอมาติดๆถ้าเป็นยามปกติเธอคงรับมือได้ไม่ลำบากแต่ยามนี้ริปองเลือกที่จะวิ่งหนีหันไปด้านหลังเห็นใบหน้าประหลาดใจของครูยงที่ยังฝ่ากระสุนมาช่วยไม่ได้แล้วเกือบหลุดหัวเราะออกมาถ้าไม่นึกว่าเธอยังไม่พ้นอันตราย ครูยิงปืนได้ไหม วินกระซิบถาม ได้ผมซ้อมมือกับพวกครูปราณที่สนามหลังค่ายบ่อยๆ คนที่หมอบหลบกระสุนอยู่ข้างกันตอบ งั้นครูเอาปืนนี้ไว้คอยยิงคุ้มกันให้ผมด้วยแต่กระสุนมีจำกัดนะต้องยิงแบบหวังผล วินส่งปืนให้ครูมวย ผมจะไปช่วยปอง ครูหนุ่มพยักหน้ารับแล้วยิงออกไปหนึ่งนัดเฉียดคนร้ายไปเพียงนิดเดียว วินเห็นแบบนั้นก็ค่อยคลายใจพุ่งตัวตามคนร้ายอีกคนและริปองไปทันที ปราณและนักมวยฝาแฝดที่กำลังค้นหาในเรือนแถวโทรมๆถึงกับสะดุ้งและหันมองหน้ากันเมื่อได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจากอีกด้าน ทั้งสามคนหยุดภารกิจและรีบวิ่งมาที่ต้นเสียง ทันทีที่วิ่งเข้ามาในอาคารร้างก็ได้เห็นภาพที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นในชาตินี้ทำเอายืนตะลึงกันไปหมด รีปองแม่สาวห้าวนักบูกำลังวิ่งหนีคนร้ายที่ส่วนสูงไม่ต่างกันและไม่มีอาวุธ ทองหยิบขยี้ตาอุทานเสียงดัง พี่ปองวิ่งหนีไม่น่าเชื่อ เกิดอะไรขึ้นวะ ทองหยอดหันไปสบตาคู่แฝด วิญญาณแม่หญิงที่ไหนเข้าสิงมันวะเนี่ย ครูปราณยืนกอดอกมองภาพตรงหน้าด้วยความงุนงง ทั้งสามยืนมองริปองวิ่งหลอกล่อทั้งวนรอบกองวัสดุและวิ่งซิกแซกไปมาโดยไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือเพราะเห็นวินวิ่งไล่ตามจนถึงตัวคนร้ายแล้ว พอเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งทั้งสามคนก็หลุดจากภวังค์ออกวิ่งลัดเลาะไปสังเกตการทางด้านนั้นแทน วินพุ่งตัวเข้าชาร์จคนร้ายจนล้มกลิ้งลงกับพื้นไปด้วยกันแต่มันก็ยังไม่ยอมสิ้นฤทธิ์เขาจึงต้องออกแรงไปอีก 2-3 หมัดจนมันหงายลงไปนอนกับพื้นจึงลุกขึ้นยืนเหยียบยอดอกไว้จนมันยกมือไหว้ร้องขอชีวิต ตลอดเวลานั้นแม่สาวนักบู๊สุดที่รักของเขานั่งอยู่บนลังไม้โดยท่วงท่าที่ดูบันเทิงใจอย่างยิ่งราวกับกำลังชมคอนเสิร์ต พอเขาเหยียบยอดอกคนร้ายยังได้ยินเสียงเธอตบมือให้อีกด้วย วินกระชากตัวคนที่จับไว้ให้ลุกขึ้นตอนที่หนุ่มๆค่ายมวยบัลลังก์ทองลากตัวคนร้ายอีกคนตามมาสมทบ เขาส่งตัวให้ทั้งสี่หนุ่มจัดการหาของแถวๆนั้นมามัดคนร้ายที่มีสภาพสะบักสะบอมไว้ด้วยกันแล้วจึงเดินเข้าไปหาริปอง เล่นใหญ่นะเราเล่นเป็นสาวน้อยผู้บอบบางซะด้วย วินใช้มือเสยผมด้านหน้าที่ยาวขึ้นส่งให้สุดที่รักของเขายิ่งดูสวยหวาน เป็นผู้หญิงอ่ะก็ต้องนั่งสวยๆรอสามีมาช่วยก็พอแล้ว ริปองแหงนหน้ายิ้มให้วิน ทำดีมากวินลากเสียง ดียังไงเสียชื่อลูกสาวค่ายมวยหมด ปราณไม่เห็นด้วย นั่นเด อายแทนเลยนะเนี่ยลูกพี่วิ่งหนีหางจุกตูด ฝาแฝดหันไปพยักหน้าให้กัน รู้ถึงไหนอายถึงนั่นเลยวะ อีกคนผสมโรง น้อยๆหน่อยลูกหนี้ที่ดีอ่ะไม่ควรจะด่าเจ้าหนี้นะ ริปองชี้หน้า ขอโทษครับ คู่แฝดพร้อมใจกันยกมือไหว้ท่วมหัว ครูยงตบหัวลูกศิษย์ไปคนละทีแล้วเอ่ยขำๆ เออกูรู้แล้วมึงเป็นหนี้ปองนี่เองถึงได้แปรพักไปเข้าข้างคุณวินเมื่อวันนั้น ความจำเป็นมันบังคับนะครูอยากเคืองกันเลยนะ วิ่งหนีทำไมอะเรา พี่ชายคนโตยังติดใจประเด็นเดิม ปองเป็นผู้หญิงป่ะพี่ปราณจะให้ไปสู้กับไอ้พวกนั้นมันดูไม่งาม พูดแล้วก็เชิดหน้านั่งด้วยท่วงท่าราวกับเจ้าหญิง ปองเป็นผู้หญิง แฝดคนหนึ่งพูดเสียงเล็กเสียงน้อย แล้วใครวะเมื่อปีก่อนเตะซะไอ้ขี้ยาที่มันจี้เด็กซี่โครงหักต้องหามส่งโรงพยาบาลก่อนไปเข้าคุกอะ แหม นั่นมันเมื่อก่อน ริปองหน้าแดงตอนที่เอ่ยออกมาอุบอิบ หนุ่มๆค่ายมวยบัลลังก์ทองหัวเราะกันครืน วินส่งยิ้มอ่อนโยนให้แล้วก้มลงไปจุมพิตปากจิ้มลิ้มที่เผยอขึ้นราวกับรออยู่แล้วไม่สนใจเสียงโห่ฮาของคนที่เหลือ ทำดีมากจ้ะเบบีลูกเราจะได้ไม่ตกใจ สิ้นเสียงทุ้มนุ่มนั้นบรรดาหนุ่มๆก็เงียบกริบกันไปพักหนึ่งก่อนส่งเสียงโห่ร้องอีกรอบ พี่ยินดีด้วยนะแต่ว่ามันรีบไปปะวะ ปราณมีสีหน้าครึ่งยิ้มครึ่งบึ้งตอนที่ตบบ่าน้องเขยที่ยังไม่ได้เข้าพิธีแต่งงาน ขอโทษครับ วินเอ่ยสั้นๆเพียงแค่นั้นแล้วก็ยิ้มกว้างเมื่อมองเห็นสีหน้าประหลาดใจของเจ้าสาว คุณรู้ ถามใหม่ เรียกใหม่ หวานหวานด้วย วินมองด้วยสายตาเข้มจัด เฮียรู้เรื่องลูกด้วย วินฉุดมือแม่ของลูกลุกขึ้นแล้วกระซิบเบาๆที่ข้างหู ก็เมียเฮียร้อนขนาดนั้นทุกคืนจะเป็นอะไรได้ถ้าไม่ใช่เพราะฮอร์โมนพลุ่งพล่านเพราะว่ามีเบบีอยู่ในนี้ เห็นหน้าแดงๆแล้วอดไม่ได้ต้องหอมแก้มมอมฝุ่นไปอีกฟอด อะไรนะ ริปองลุกขึ้นยืนแล้วทุบโต๊ะดังปัง หมายความว่าปองซวยเพราะไอ้พี่โกมันจะเลิกกับเมียเนี่ยนะ ยายนั่นน่ะมันคงหมดหนทางก็เลยให้คนมาจับเรา จะเอาไปต่อรองให้โกศินยืดเวลาหย่าเอาไปก่อน เห็นว่าถ้าหย่าตอนนั้นทางบ้านผู้หญิงอาจจะถึงขั้นล้มละลาย ปรัดนายตำรวจหนึ่งเดียวของบ้านที่ช่วยตามคดีให้อธิบาย ตอนพาตำรวจไปถึงตัวยายนั่นน่ะหน้าซีดเลย วิมช่วยเสริม แต่ก็นะ คนเรามันสิ้นคิดจริงๆขนาดสถานที่เอาตัวประกันมาซ่อนดันมาใช้โรงงานเก่าของบ้านตัวเองให้สืบถึงตัวง่ายๆอีกกระจอกจริงๆคนที่สั่งทีมไปตามรถพี่สะใภ้จนได้ตัวคนร้ายคนหนึ่งแล้วยังตามไปสังเกตการตอนตำรวจจับกุมคนบงการเล่าต่ออย่างเมามัน อ้าวจะไปไหนเนี่ย พี่ชายคนเล็กตะโกนถามเมื่อเห็นน้องสาวเดินลิ่ว ปองจะไปกระทืบมัน ริปองหันมาบอกเสียงเหี้ยม ว่าที่เจ้าบ่าวเลยลุกขึ้นมาดึงไปกอดไว้ลูบหลังไหล่เบามือ ไม่เอา คีบลุกไว้อย่าโมโหเดี๋ยวลูกตกใจ แล้วหน้าหล่อๆก็ก้มลงกระซิบเบาๆแต่เหี้ยมเกรียมว่า ปองแค่นั่งรอสวยๆ เดี๋ยวเฮียช่วยจัดการให้เอง เห็นคำสัญญาในดวงตาเรียวคู่นั้นแล้วริปองรู้ดีว่าโกศินจะไม่กล้ามายุ่งกับเธออีกแน่